สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ สูตรของหลานนะคะ นางปล่อยรัฐบาลไทยก่อนเลยนะคะทุกคน รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ 1 สิงหาคม 2568 เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ งวดก่อนนี่ก็ได้รางวัลข้างเคียงไปนะคะ น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ แต่ว่าแอดเริ่มชอบไอ้นี่แล้วล่ะค่ะ เด่นบนนางนะคะ เด่นบนนางกับเด่นบนแอดชนกันนะคะงวดนี้นะคะ ยังมีปัจจัยสำคัญอยู่นะคะ นางเพราะว่าเด่นบนนางกับเด่นบนแอดนะคะ เอ้ยสร้างโบส้นอัน2 3 4เนาะดันชน0 2 3นะคะ ทุกคน เออชนทีไรมาทุกทีเลยนะคะ น่าลุ้นค่ะทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูมา2ตัวเลยนะคะ มา2ตัวนะคะ3กับ2แต่แอดเลือกฟัน0นะคะโอ้ยแต่ว่า0ก็เหมือนหายไปหลายงวดนะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะน่าเสียดายมากเลยนะคะ ทุกคนหลุดนะคะหลุดนะคะ ไปหลักร้อยนะคะ3ไปแล้วมีทุกอุ้ยนางมี325 329นะคะ นางไม่มี6นะคะ เพราะว่านางให้แค่5ตัวค่ะ ทุกคนให้แค่5ตัวน่าเสียดายมากๆเลยนะคะนี่05นะคะ0552นะคะแอดก็นี่แหละดูจากของนางด้วยนะคะ แล้วก็ดูจากของตัวเองด้วยนะคะโอ้แต่เสียดายเนาะ92นะคะนี่ถ้าไปวินนะคะ มันก็จะเป็น92นะคะของนางนะคะ ไปไม่ได้ค่ะงวดนี้นางสอบไม่ผ่านนะคะ ซึ่งสูตรนี้ก็คงได้พักก่อนนะคะ พักก่อนสำหรับรัฐบาลไทยเพราะมันหลุด2งวดติดแล้วนะคะ หลุด2งวดติดนี่ถือว่าเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะโอ้ยรัฐบาลไทยดินานๆมันมาทีมันไปออกลาวพัฒนาหมดเลยนะคะ ทุกคนนางไปลาวพัฒนาหมดเลยนะคะ สูตรของนางสูตรนี้แปลกมากค่ะ ชอบไปออกลาวพัฒนานะคะ เนี่ยแกยิ่งใกล้ๆวันรัฐบาลไทยออกนะคะ ยิ่งไปออกลาวพัฒนาตลอดเลยนะคะ03นะไปกระหน่ำเลยนะคะ ไปลาวพัฒนานะคะ สูตรตัวเองไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่ที่สูตรตัวเองเนาะทุกคนเนาะเอานี่นะคะ ตายบัวบานอันนี้ก็เป็นเด่นบนเจ้าแม่นะคะ เด่นบนนะคะ ทุกคนห่วยแม่นแอดลืมเขียนเด่นบนบ่ค่ะ เด่นบนนะคะ ตัวนี้เป็นเด่นบนของหลานนะคะ เด่นบนเพื่อที่ FC ก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูเด้อเผื่อชอบนะคะ เด่นบนนะคะ แป๊บหนึ่งเด้ออยู่เล่มไรในเนาะบ้านนี้อ๋อนี่ไงนะคะ ผลหวยออกนะคะ324 26นะคะ โอ้2คือมาดีเลย หวยงวดหน้ามันสิออกตัวใดจ้ะ มา 2 3 เลยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบ โอ้ นางไม่มี 4 นะคะทุกคน มาดูของงวดนี้กันเลยนะคะ งวดวันที่ 1 นะคะ งวดวันที่ 1 นะคะ ทุกคน งวดวันที่ 1 นะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเนาะ หวยจึ้งมากเลยเด้ จะได้ปังๆ กันนะคะ นี่นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยของหลานนะคะ เปลี่ยนสูตรค่ะทุกคน ตัวนี้เปลี่ยนสูตรนะคะ เก็บสถิติไหมนะคะ ก็คงต้องเก็บสถิติละค่ะ แต่ว่างวดแรกนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ โอ้ 4 คือเป็นตาดังแท้เนาะจ้ะ <laughs> ขนาดช่องเรา 4 ยังชนกันเยอะแล้วนะคะ โอ้ ชนกับสูตรปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ สูตรหลานนะคะ เปลี่ยนสูตรงวดแรกนะคะ เปลี่ยนสูตรเลย 47 นะคะ 47 แอดก็หลงตีตารางนะคะ หลงตีตารางนึกว่าลาวพัฒนานะคะ ทุกคน มันชินเนาะ 47 นะคะ 49 40 43 46 นะคะ 79 70 73 76 นะคะ แล้วก็ 47 นะคะ 47 ตัวนี้จะให้เป็น 9 คู่นะคะ มีตัวจับวินให้นะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูเด้อ 407 นะคะ 407 693 นะคะ 693 407 นะคะ นี่คือตัวนี้นะคะ อ้าว จะมีตัวประกบคู่อีกสูตรไหมแอด ว่าสัน หวยเป็นตาเอาอยู่บ่ แล้วถ้ามันแบบว่าประกบคู่แล้วมันมาเหมือนลาวพัฒนาล่ะคะทุกคน หวยมันก็น่าลุ้นอยู่เด้อค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเด่นบนนะคะ เด่นบนนางนะคะ ทุกคนเนาะ เด่นบนสูตรหลานเนาะ แอดเขียนไว้ไสเนาะ จดไว้อยู่นะคะ เอานี่นะคะ ให้ดูก่อนนี่นะคะ เด่นบนนางนะคะ 902 นะคะ 36 นะคะ 902 36 นะคะ ทุกคนเนาะ หวยคือสวยงามพระราม 8 แท้ อันนี้ให้ 5 ตัวนะคะ ให้ 5 ตัว เพราะว่าปกตินางจะให้ 4 ตัวนะคะ 4 ตัว ถ้าหลานให้ส่วนมากจะ 4 ตัวนะคะ แต่นางบอกว่ามันไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้ตรงงวดวันที่ 16 พฤษภาค่ะ 16 พฤษภานะคะ ถ้าไม่งั้นนางก็ให้ 4 ตัวแล้วนะคะ 0 2 3 นะชนกันนะคะ มาดูงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะคะทุกคน เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ ของสูตรหลานนะคะ มันออก 324 เนาะ โอ้ ออกงามค่ะ ออกเรียงเลยนะคะ ข่อยก็อึนมึนงงอยู่ โอ้ เลขคืองามแท้ค่ะ เดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งนะคะ เพิ่งหาเจอ โอ้ เลขคือสูงแท้ค่ะ โอ้ย ไม่ใช่เลขมงคลจะมาบ่ทุกคน นี่นะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนนางเนาะ นี่นะคะ ของหลาน ถูกแล้วนะคะ 69528 ค่ะ 69528 นะคะ อันนี้คือสถิติเด่นบนหลานนะคะ เผื่อ FC มีตัวตัดหรือว่าตัวจับใส่กับของ FC นะคะ 69528 นะคะ 69528 เนาะ มันอยู่หลักสิบนะคะ ของหลานเดินทั้งหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะ แล้วก็ไปหลักร้อยดีๆ นะคะ ปีนี้ 3 เดินหลักร้อยโหดมากเลยนะคะ เอาจริงๆ นะ ถ้ามันไม่ไปหลักร้อยนะคะ 32 นี่จะออกอยู่ประมาณ 3 4 5 งวดแล้วนะคะ เอา มันเป็นหยังคือเฮ็ดกับข่อยแนวนี้ นี่นะคะ มันวอนจะออก 32 หลายงวดแล้วนะคะ ทุกคนนี่เนาะ 69528 งวดนี้ล่ะค่ะ ข่อยมีสิทธิ์แล้วค่ะ มีสิทธิ์แล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ประกบคู่กันเองเด้ แอดยังไม่เห็นของนางประกบคู่กันเองนะคะ นี่นะคะ ยังไม่ประกบคู่กันเองนะคะ มีแต่ว่าไปหลักลงหลักร้อยนะคะ เอา มีงวดนี้ไงประกบคู่กันเองนะคะ จับคู่กันเองเนาะ แล้วก็งวดนี้ก็เป็น 88 นะคะ 69528 นะคะ ถือว่าเลขสูงสูงเลยนะคะ หวยคือเป็นตามาอยู่บ่ค่ะ 69528 นะคะ ทุกคน 69528 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปังนะคะ เป็นเก็บข้อมูลค่ะ เก็บแนวทางตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า